คราวนี้เรามาดูส่วนของการตั้งค่าแสดงข้อมูลนะครับผม การตั้งค่าแสดงข้อมูลจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ส่วนนะฮะ คือส่วนของการแสดงผลของสินค้านะครับผม การแสดงผลของบทความ แล้วก็แสดงผลของอัลบั้มภาพนะฮะ แล้วก็การแสดงผลของถามตอบนะฮะ ส่วนแรกเรามาดูการแสดงผลของสินค้าก่อนนะครับ การแสดงผลของสินค้าจะมีอยู่ทั้งหมดอ่าแสดงผลอยู่ สาม ส่วน คือส่วนสินค้าหน้าแรกนะครับผม แล้วก็ส่วนสถานะสินค้าแนะนำ แล้วก็สถานะสินค้าปกตินะครับ ส่วนของสินค้าหน้าแรกนะครับผม จะมีกำหนดคือจำนวนสินค้าต่อแถวนะฮะ แล้วก็จำนวนสินค้าต่อหน้า สินค้าต่อแถวคือว่า อ่า ในหนึ่งหน้าจะมีสิน เอ้ย ในหนึ่งแถวนะครับผม จะมีสินค้าอยู่ อ่า ตามนี้ หกต่อหนึ่ง คือจะมีสินค้า หก ชิ้นต่อหนึ่งแถว อ่าฮะ ห้าต่อหนึ่ง ก็คือ ห้า ชิ้นต่อหนึ่งแถว คราวนี้เรามากำหนดดู อ่า สี่ต่อหนึ่งนะครับผม สี่ชิ้นต่อหนึ่งแถว เป็นสินค้าหน้าแรก เรามาดูที่หน้าเว็บของเรานะฮะ แล้วก็หน้าแรก ก็คือมี สี่ ชิ้นนะครับผม สินค้าอยู่ สี่ ชิ้นต่อหนึ่งแถว อ่า แถวหนึ่งจะมีอยู่ สี่ ชิ้นพอดีเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้สินค้าต่อหน้าก็คือ สี่ ชิ้นต่อหนึ่งหน้า อ่า สี่ ชิ้น แล้วจะเป็นหนึ่งหน้า พอหน้าสองก็จะเป็นสินค้าที่เหลือนะครับผม ต่อมาเราจะกำหนด หกต่อหนึ่งดูนะครับผมว่าหน้าจอจะเป็นยังไง อ่าฮะ หกต่อหนึ่ง จำนวนหน้าก็หกชิ้นนะครับผม ดูที่หน้าแรก เห็นไหมครับ สินค้าจะหดตามสเกล อ่า ของ main page ที่เราตั้งค่าไว้นะครับผม ตัวนี้เรากำหนดคอลัมน์ซ้ายไว้ สองร้อย พิกเซลนะครับผม แล้วคอม main page ที่เหลือก็เป็นพื้นที่ส่วนของ main page ก็คือตามนี้ครับ หก ชิ้นก็จะแสดงตามนี้ โปรแกรมคำนวณมาให้ครับผมว่าสินค้า หก ชิ้นขนาดไหน ตัวนี้แล้วแต่เราดูนะครับผมว่าจะให้สินค้าแสดงแถวนึงเนี่ยมีกี่ชิ้น ถ้าตามรูปเราแสดงสี่ชิ้นน่าจะดูสวยสวยงามกว่านะครับนี่ฮะ สี่ชิ้นแล้วก็กำหนดแถวต่อหนึ่งหน้าครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อีกหน้าสองหน้าสามได้ ส่วนต่อไปส่วนของสถานะสินค้าแนะนำนะครับผม สถานะสินค้าแนะนำจะอยู่ในส่วนของหน้าของเมนูสินค้าครับ สินค้าแนะนำก็จะขึ้นอยู่หัวข้างบนก่อน เฮดด้านบนนะฮะ ก็คือตอนนี้เรากำหนด สามต่อหนึ่งครับ สินค้าสถานะสินค้าแนะนำก็จะอยู่ สาม สาม ชิ้นต่อหนึ่งแถวนะฮะ เรากำหนดเป็น ห้า ชิ้นต่อหนึ่งแถว กำหนด จะขึ้นห้าชิ้น นะฮะ ตั้งหนึ่งแถว เห็นไหมครับ แล้วก็สถานะสินค้าปกติก็จะเป็นรองจากตรงนี้ลงไปฮะ ก็แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับผมว่าจะให้แถวหนึ่งมีกี่ชิ้นนะครับผม ในแต่ละหน้า จะมีกี่ชิ้นก็กำหนดตัวนี้ได้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับ การในระบบของการแสดงผลของสินค้าเนี่ยจะมีการการตั้งค่าในการซื้อขายด้วยนะครับ ในระบบเนี่ยจะมีอยู่สาม อ่า สองส่วนคือส่วนของ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับผมแล้วก็การตัดชำระบัตรเครดิต ในการชำระบัตรเครดิตนะครับจะมีอยู่สอง ส่วนคือส่วนของ PaySabay กับ PayPal นะครับผมเราสามารถใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งได้นะครับผมในกรณีที่เป็น PaySabay ก็สามารถชำระเป็นบัตรเครดิตหรือเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้นี้อยู่ที่ทาง PaySabay ในการเปิดระบบตัวนี้ให้ชำระหรือเปล่าในส่วนของเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับผมอยู่ที่ตอนที่เราไปสมัครกับทาง PaySabay นะฮะ พอเราได้ Account แล้วก็เอา Account ทาง PaySabay ที่เราสมัครกับทาง PaySabay นะฮะมาใส่ไว้ ครับผม PayPal ก็เหมือนกันนะครับผมเราเลือกว่าจะใช้แบบใดแบบหนึ่งนะฮะ แล้วก็การโอนเงินผ่านธนาคารเราต้องมีการใส่ข้อมูลของธนาคารที่เราจะให้ลูกค้าชำระใช่ไหมครับก็คลิกที่เพิ่มแก้ไขบัญชีธนาคารของร้านค้านะครับ คลิกก็จะเป็นหน้าต่างขึ้นมานะฮะสถานะเปิดใช้งานนะครับผมธนาคารมีให้เลือกตามนี้นะครับผม น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับ เราลองเลือกเป็น เอส ซี บี นะครับผมแล้วก็ใส่ข้อมูลบัญชี เข้าไปนะฮะ แล้วก็กดเพิ่มธนาคารธนาคารก็จะเพิ่มเข้ามาครับผม ถ้าเกิดเราจะแก้ไขก็กดที่ รูปเครื่องมือเนี่ยครับแล้วก็ลองเปลี่ยนธนาคารเป็น กสิกรไทยดูนะครับโลโก้ธนาคารก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ อันนี้คือส่วนของเพิ่มธนาคารหรือว่าเราจะปิด ชั่วคราวนะครับผมแล้วก็ปิดการใช้งาน เนี่ย เครื่องหมายก็จะเป็นกากบาทปิดชั่วคราวหรือไม่ใช้เลยก็ปิดไปเลยครับผม ก็ลบไปเลยก็ได้ครับ ส่วนต่อไปคือส่วนของเปิดการใช้งานตะกร้าสินค้านะครับตอนนี้เราเปิดใช้งานอยู่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ตะกร้าสินค้าคือไม่มีระบบซื้อขายที่หน้าเว็บเราก็ ติ๊กเครื่องหมายถูกออกแล้วก็กดปุ่มอัปเดตนะครับ แล้วก็มาดูที่หน้าเว็บ ปุ่มซื้อขายก็จะหายไปนะฮะถ้าเกิดเราเรียกปุ่มซื้อขายกลับมาเปิดใช้งานตะกร้าสินค้า ตะกร้าสินค้าก็จะกลับมาอย่างเดิมเห็นไหมครับ ตอนนี้เราสามารถเปิดปิดได้ นะครับผมนี่คือส่วนของการแสดงผลของสินค้า ส่วนต่อไปนะครับเป็นการแสดงผลของบทความ ก็เป็นการแสดงผลที่เหมือนกันกับสินค้า กำหนดจำนวนบทความต่อแถวกับ จำนวนบทความต่อหน้า สี่ ต่อหนึ่ง แล้วแต่ครับผมแล้วแต่ตอนนี้เรากำหนดเป็น สี่ ต่อหนึ่ง นะครับ อ่าฮะ ตัวที่บทความ สี่ต่อหนึ่ง เห็นไหมครับ สี่ข้อมูล สี่ ต่อหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ ตัวบทความจะมีเพิ่มขึ้นมาคือส่วนของแกลเลอรี่บทความ ตอนนี้เราเพิ่มเข้าไปที่ส่วนหนึ่งนะฮะ คลิกเข้าไปก็จะเป็น แกลเลอรี่รูปภาพ เห็นไหมครับ การแสดงอัลบั้มภาพของบทความก็คือจำนวนแถว จำนวนรูปต่อแถว หก รูปต่อหนึ่งแถว ครับ หก รูปต่อหนึ่งแถว เรากำหนดเป็นลองสัก สามต่อหนึ่งนะครับ สามรูปต่อหนึ่งแถว โปรแกรมก็จะคำนวณ ให้นะครับ สามรูปต่อหนึ่งแถวฮะ จะขยายให้พอดี ครับ เราก็คลิกดูบทความได้ เอ้ย ดูรูปของแกลเลอรี่ในบทความได้นะครับ นี่คือส่วนของการแสดงผลของบทความนะฮะ ต่อไปการแสดงผลของอัลบั้มภาพ อัลบั้มภาพนะครับผม เราสามารถเพิ่มรูปภาพเข้าไปได้เลยนะฮะ หรือว่าจะสร้างอัลบั้มก็ได้ ถ้าเกิดกรณีที่สร้างอัลบั้ม แล้วจะกำหนด ว่า หนึ่งอัลบั้ม มีกี่แถว ไอ้แถวหนึ่งมีกี่อัลบั้มนะครับ อ่า ตอนนี้เรากำหนดสาม ตอนนี้เราเพิ่ม เพิ่มไปแค่หนึ่งอัลบั้ม ก็คล้ายๆกับบทความกับ อ่า การแสดงผลของสินค้านะครับผม เหมือนกัน การแสดงผลของภาพก็เหมือนกันนะครับผม คล้ายกัน ส่วนของการแสดงผลกระทู้ถามตอบนะครับผม ถามตอบก็คือจำนวนกระทู้ต่อหน้า กระทู้ถามตอบ ตอนนี้เรายังไม่เพิ่มนะครับ ยังไม่ได้เพิ่ม เราลองทดสอบเพิ่มก่อนนะฮะ ตอบ เพิ่มข้อมูล มีข้อมูลเข้ามานะครับผม ตอนนี้คือเรากำหนด อ่า เข้าไปที่ตั้งค่าระบบ ตั้งค่าแสดงข้อมูล แล้วก็การแสดงของถามตอบ จำนวนกระทู้ ต่อหน้า เรากำหนดเป็นสิบ มันยังไม่ถึงใช่ไหมครับ ยังไม่ถึงสิบ ก็คือจะแสดงมา เรากำหนดเป็นสักหนึ่งกระทู้ต่อหนึ่งหน้านะครับผม ก็จะขึ้นจำนวนเพจขึ้นมา เห็นไหมฮะ สองสาม ส่วนจำนวนตัวอักษรแบบย่อ หกร้อยสี่สิบ ตัวอักษร ไม่ถึง อย่างนี้ครับ เราไปที่ในแอดมินนะครับ ถามตอบ เราสักตัวหนึ่งทดสอบเนี่ยฮะ หกร้อยสี่สิบ ตัวอักษร คือ หกร้อยสี่สิบ ตัวอักษรตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเกินแล้วมันจะมีคำคำสั่งตัดให้ครับผม ลองดูนะฮะ เพิ่มไป มันก็จะยาวยืดลงมาเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดไปดูที่ตัวถามตอบ ก็จะมีตัวนี้สีมาเพิ่มขึ้นมาสักครู่นะฮะ ถ้าเกิดตัวอักษรติดกันนะครับ ไม่มีการตัดตัวอักษรมันก็จะยืดออกไปเลยนะฮะต้องดูนิดนึงเพราะตอนนี้เป็นส่วนที่เราควบคุมเองได้นะฮะ อ่าเห็นไหมครับผม ตัวเนี้ย จะตัด ไปเลย ถ้าเกิดตัวอื่น ตัวอักษรไม่ถึงมันก็จะไม่ตัด ตั้งค่าระบบนะครับ แล้วก็แสดงข้อมูลถามตอบแล้วกำหนดสองร้อยสี่สิบตัวอักษรก็จะตัดหกร้อยสี่สิบตัวอักษรนะฮะ เป็นที่สิบหน้านะครับ จะได้เห็น เห็นไหมครับ ดูต่อเห็นไหม ถ้าเรากำหนดแค่สักสิบตัวอักษรดูนะครับ มันจะขึ้นสิบตัวอักษรแล้วก็ตัด เห็นไหมครับสิบตัวอักษร เราเห็นแค่ห้าแต่จริงจะเป็นพวกตัวอักษรช่องว่างอันนี้ก็นับไปด้วยนะครับผมก็นับเป็นสิบเราประมาณคร่าวๆก็ได้ครับ นะฮะ ก็จะตัดให้ ตัวนี้แล้วแต่ความสวยงามของเรานะครับผมแล้วแต่จัดความสวยงาม เลยประมาณเราเรากำหนดที่หกร้อยสี่สิบนะครับผมนะฮะ ก็จะ ดูสวยงามหรือจะเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้ครับผม ในส่วนของถามตอบนะฮะ นี่คือทั้งหมดของส่วนของการตั้งค่าแสดงข้อมูลนะครับ คือการแสดงข้อมูลสินค้าบทความอัลบั้มภาพและถามตอบนะครับผม กำหนดจำนวนแถวจำนวนจำนวนหน้าฮะแล้วก็ส่วนของ การแสดงผลของสินค้าจะพิเศษคือตรงตั้งค่า ชำระเงินโอนเงินกับบัตรเครดิตจะมาใส่ตรงนี้นะครับผมนะฮะนี่คือส่วนของการตั้งค่าแสดงข้อมูลครับผม